เราจะมาขจัดคราบครีมกันแดดรองพื้นกันนะคะ ลูกค้าที่ซักไม่ออกนะคะ เห็นไหมคะ เกิดจากที่ว่าลูกค้าทาครีมกันแดดรองพื้นแล้วไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีปฏิกิริยากันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นฝังลึกอย่างนี้ แล้วมันก็จะออกเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ เราจะใช้นะคะ น้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ใช้วิธีนี้ขจัดนะคะ ทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ ลูกค้า วิธีนี้ใช้ได้กับผ้าขาวนะคะ ผ้าสีไม่แนะนำนะคะ ป้ายไฮเตอร์มาเลลงไปก่อน ทำให้ผ้าเปียกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้กัดสนิมผ้าป้ายอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะคราบครีมกันแดดรองพื้นหลุดไปแล้วนะคะ ลูกค้า ที่เป็นสีส้มๆนะคะ ทำลักษณะนี้นะคะ นี่คือแก้ครีมกันแดดรองพื้นที่มีปฏิกิริยากับเคมีนะคะ แล้วทำให้ซักไม่ออกนะคะ มันจะออกเป็นสีส้มๆอย่างนี้ เราใช้วิธีนี้นะคะ น้ำยากัดสนิมผ้าร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ลูกค้าดูนะคะ อันนี้ที่เมื่อกี้ติดอยู่หลุดออกไปแล้วนะคะ กับอันนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ นี่นะคะ เปรียบเทียบให้ดู นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ